สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot นะจ๊ะ เย่นะฮะ <coughs> วันนี้เราจะมาดูกันหน่อยนะครับว่ามาในหัวข้อที่ว่า มาดูกันหน่อยว่า ศัตรูของคุณนะครับ เขาเคยทำอะไรกับคุณบ้างและที่ผ่านมาเขา จะต้องเผชิญกรรมรับกรรมอย่างไรนะฮะ ศัตรูของคุณจะต้องรับกรรมกับที่เคยปฏิบัติต่อคุณอย่างไรนะฮะ ก่อนอื่นเลยขอขายของก่อน ปีเสียทองคำแท้ 99.99% นะครับ ปีเสียทองคำแท้ 99.99% ใครสนใจสามารถ inbox หาเคนได้เลยนะ และใครอยากเรียนอ่านไพ่ทาโร่ก็สามารถ inbox หาเคนได้เช่นกันนะครับ สอนเลข 12 ฐานนพเคราะห์โหราศาสตร์ไทย ศาสตร์ตัวเลข และ เกี่ยวกับ การคำนวณดวงดาวก็สอนเช่นกัน ใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็ inbox หาเคนได้นะครับ ใครเดือดร้อนเคนดูให้ฟรีนะครับผม มาดูกัน นะครับว่า ศัตรูของคุณที่ผ่านมาเขาเคยทำอะไรกับคุณบ้างนะครับศัตรูของคุณที่ผ่านมาเขาเคยทำอะไรกับคุณบ้าง ใบที่หนึ่ง ศัตรูของคุณก็เคยทำอะไรกับคุณบ้างนะครับ Eight of Pentacles เขาอาจจะเป็นเพื่อนในที่ทำงานของคุณนะครับ เพื่อนร่วมงานหรือ เขากับคุณเคยทำงานร่วมกันมาก่อนนะครับ เคยอยู่ในแผนกเดียวกันอยู่ในสังกัดเดียวกันหรืออยู่ในที่ทำงานเดียวกัน ตัวคนคนนี้เป็นคนทำงานเก่งนะ เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานด้วยนะครับ เหมือนว่าตัวคุณและเขาเนี่ย เคยอยู่ในแผนกทำงานเดียวกันนะและเคยทำงานในสถานที่เดียวกันด้วยนะไปงั้นต่อ ศัตรูของคุณคนนี้เคยทำอะไรกับคุณอีกนะครับลักษณะของเขาเป็นอย่างไร The Hermit เขาดูเป็นคนเงียบๆนะครับดูไม่ค่อยพูดดูนิ่ง นะ ดูเป็นคนไม่ค่อย วุ่นวายกับใครเนาะ ดูเป็นคนอาจจะเวลาเจอหน้าคุณนะต่อหน้าคุณนะเขาอาจจะนิ่งก็ได้ นะฮะเป็นคนมีในเรื่องของความสงบนิ่งดูเป็นผู้ใหญ่ อาจจะมีในเรื่องของ คุณกับเขาอ่ะเวลา อยู่ด้วยกันอ่ะอาจจะไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่นะฮะต่อไปนะครับ มีการใช้คำพูดนะครับ ที่ไม่ค่อยดีใส่กันนะ มีการเหน็บกันเดี๋ยวก็เหน็บนะฮะเหน็บนิดๆหน่อยๆก็เอา <laughs> ขอให้ได้เหน็บนะครับ เขาคนนี้ชอบเหน็บคุณ ใช้คำพูดเป็นในทางลบกับคุณด้วยนะฮะ ไปกันต่อดูซิว่าบุคคลคนนี้เคยทำอะไรกับคุณอีกนะครับ ไพ่หล่นอีกแล้ว บุคคลคนนี้เคยทำอะไรกับคุณอีกนะครับมาดูกัน จริงๆด้วยเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นคนที่เคยทำงานด้วยกันอ๋อผมเข้าใจแล้วนะ มันมีโอกาสบางอย่างที่คุณกำลังจะได้รับนะ หรือคุณกำลังอยู่ในช่วงการทำงานคนคนนี้เขามาขัดขวางคุณเวลาคุณทำงานนะ เวลาเขาเห็นคุณทำงานแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันเนาะนะฮะ ทำเป็นนิ่งๆนะแต่จริงๆแล้วอ่ะโอ้โหในใจนี่รัวเป็นกองชุดไปกันต่อครับ ศัตรูของคุณก็เคยทำอะไรกับคุณอีกนะครับ โอ้10 ดาบ ตึงเปี้ย เขาเคยทำคุณนั่นแหละเห็นไหมฮะแทงเสร็จวิ่งหนีเลยนะผ้าปลิวอะไรสีแดง นะฮะ โอ้โหทั้งคำพูดมั่งทั้งขัดแข้งขัดขามั่งการกระทำทุกอย่างฮะที่เขาทำให้คุณเจ็บอะนะฮะคุณไว้ใจคนคนนี้นะ ที่ผ่านมาคุณไว้ใจคนคนนี้นะ แต่บทสรุปของมันก็คือการที่คุณต้องเจ็บเองนะครับ กลายเป็นว่าตัวคุณเองนะฮะต้องมารับสภาวะบางอย่างที่ ต้องมาเสียความรู้สึกอะนะฮะ เลยทำให้ สถานการณ์คุณกับเขาค่อนข้างแย่ในตอนนี้แฟนต่อ ก้าวไม้เท้า เรื่องงานจริง นะครับ เขาเล่นสกุลแบบเครียดเลยอะนะครับเรื่องงานมันมีเรื่องบางอย่างหรือเรื่องคำพูดการกระทำบางอย่างที่ทำให้คุณต้องเจ็บอะนะครับ อาจจะมีแบบ ถึงขั้นแบบ ทำลายร่างกายก็มีนะครับ สร้างสถานการณ์ให้คุณเกิดความเครียดด้วยนะครับคุณต้องระวัง คนมันมาหลายรูปแบบนะครับ อยู่นี้คนเข้ามาหลายรูปแบบมันก็ต้องดูให้ดีว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาต้องการอะไรหวังผลอะไรกับเรานะครับ ดูไว้เพื่อเป็นการระวังตัวไว้เท่านั้นเองนะครับ มาดูกันต่อ เขาเคยทำอะไรกับคุณอีกนะครับโอ้โห เก้าดาบ แต่ละใบตึงทั้งนั้นเลยนะฮะ ระวังคุณไสยนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งคุณเครียดมากเลยนะคุณเป็นวิตกกังวลเลยเกี่ยวกับคนคนนี้นะ หรือทำถึงขั้นคุณโดนไล่ออกจากงานเลยนะครับหนักๆนี่คือโดนไล่ออกจากงานเลยนะครับ ไปกันต่อ ดูซิว่าคนคนนี้เขาทำอะไรกับคุณอีก โอ้โห The High Priestess นะครับ คนคนนี้ดูดีดูสวยดูหล่อนะครับ ผมว่าเล่นสิ่งของที่มองไม่เห็นแน่นอนดูดิ อาจจะเป็นคนที่ดูดวงเป็นด้วยนะคนคนนี้เป็นพ่อหมอแม่หมอด้วยนะครับ มีวิชาศาสตร์การดูดวงนะ ไปกันต่อ ไปกันต่อครับว่าบุคคลคนนี้ทำอะไรกับคุณอีกนะครับ หกไม้เท้านะครับ เขาอยากเอาชนะคุณนะครับ เขาพยายามจะเอาชนะคุณ นะ เอาแต่ใจ ออกแนวคนชอบเอาชนะนะครับ หรือว่ามีคนคนหนึ่งมีความโดดเด่นในที่ทำงานมาก่อนนะครับแล้วปัจจุบันเนี้ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับเลยทำให้ สถานการณ์บางอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ มันเลยมีการเอาชนะชิงดีชิงเด่นกันเนี่ยเลยเป็นปัญหามีคนหนึ่งที่โดดเด่นกว่านะครับ เลยกลายเป็นปัญหาขึ้นนะครับเห็นไหม หกไม้เท้าเป็นห้าไม้เท้านะครับ ชิงดีชิงเด่นกันใหญ่นะฮะปีนต้นงิ้ว <laughs> นะฮะ ไม่ดีหรอกครับคนเรามันก็ต้องสู้กันตามเกมอะเนาะ สู้นอกเกมไม่ใช่ทางของผู้มีปัญญานะ เลวนะครับไม่ดีไปกันต่อ ดูกันต่อว่าบุคคลคนนี้เขาทำอะไรกับคุณอีกนะฮะ โอ้โหเก้าดาบผมบอกแล้วทำของแน่นอนนะครับ กะให้คุณรั่วไปเลยอะนะฮะ กะทำให้คุณรั่วแบบสติหลุดไปเลยนะฮะ นิสัยไม่ดีอะนะฮะทำแบบนี้ไม่ดีหรอก แย่มากนะครับ คนกำลังจะได้ดีไปขัดแข้งขัดขาเขาเพื่ออะไรอะนะ เดรัจฉานวิชาเดรัจฉานมนุษย์ด้วยนะครับแบบนี้ เลวจริงๆไปกันต่อครับ ดูซิว่าเขาทำอะไรกับคุณอีกนะครับ คนคนนี้เป็นคนนิ่งๆนะฮะนิ่งนิ่งเลยแหละนะฮะ และเขาทำเงียบๆนะฮะไม่โฉงฉางเลยนะ อาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะ เขานิ่งเนี่ยแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างเนียนไปกันต่อดูซิว่าบุคคลคนนี้เขาเคยทำอะไรกับคุณอีกนะครับโอ้โหแปดดาบ มนต์ดำแน่นอนโดนของกับคุณนะครับใครโดนอยู่ก็ ช่วงนี้ก็ทำบุญนะครับ ไปกันต่อ <coughs> นะฮะ ดูซิว่าบุคคลคนนี้เคยทำอะไรกับคุณอีกนะครับ10ไม้เท้าเรื่องงานเนี่ยหนักมากเลยนะในที่ทำงานถ้าเกิดเป็นคนร่วมงานกันนะฮะหนักจริงๆเขาปล่อยให้คุณแบกภาระอยู่คนเดียวนะฮะ เอารัดเอาเปรียบคุณไม่พอนะฮะยังทำให้คุณเนี่ยต้องเหนื่อยกับการทำงานอีกนะฮะ ไอ้คุณก็แบบ แค่ภาระหน้าที่ก็รัดตัวพอแล้วนะครับยังมาขัดแข้งขัดขาเรื่องงานเรื่องเงินอีกโอ้โห ตึงผมบอกเลยคนคนนี้จิตใจลงดิ่งแล้ว จิตใจเขาดิ่งลงไปเรื่อยๆนะครับไม่พัฒนาตัวเองไม่พอนะครับ ยังมาทำให้คนอื่นเขาต้องโอ้โหสามดาบ วิชาเฉือนใจรู้จักไหมฮะ วิชาเฉือนใจอะ <laughs> นะฮะ ไปมาดูกันหน่อยดิว่า ปัจจุบันเนี้ยแล้วเขาทำคุณสำเร็จหรือเปล่า มาเช็คหน่อยว่าเขาทำคุณสำเร็จไหมนะฮะ มาดูกันหน่อยว่าเขาทำคุณสำเร็จหรือเปล่านะ ผลลัพธ์ที่คุณได้รับผลกระทบที่คุณได้รับจากการทำของสกปรกในครั้งนี้คุณได้รับอะไรบ้างนะ10ถ้วยนะฮะ คุณก็มีความสุขดีนะ คุณเหมือนจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่นะครับ ชีวิตคุณยังพอไปได้คุณยังพอไปได้อยู่แต่ มันมีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ คุณอาจไม่รับรู้หรือถูกปิดตาเขาเรียกว่า รับรู้ความจริงบางอย่างได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะฮะมีบางเรื่องที่ถูกขัดแข้งขัดขาบ้างนะครับแต่คุณมีความสุขดีนะฮะเนี่ย3ถ้วยคุณยังคงมีความสุขดีนะครับ คุณยังคงมีความสุขดี7ถ้วย มันยังมีตัวเลือกของคุณเข้ามาให้เลือกอะคุณยังมีตัวเลือกอยู่เหมือนเดิมนะแต่มันมีเรื่องบางอย่างที่อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของ การตัดสินใจมันอาจจะมี ผลลัพธ์ในการตัดสินใจบางอย่างทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดได้นะครับไปต่อดูซิว่า ผลลัพธ์ที่เขาทำกับเราเนี่ยมันส่งผลลัพธ์ในทางร้ายกับเราและอะไรบ้างนะครับ3ดาบ ผิดหวังเสียใจนะครับ มันอาจจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆนะครับ ที่ทำให้เราเสียใจผิดหวังนะฮะ หรือเป็นปมในใจนะครับทำให้เราพอเรารู้แล้วว่าใครทำเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าโอ้โหเราเสียใจมากเลยว่าคนคนนี้ทำกับเราทำไมแต่ มันก็ทำลายความปรารถนาในใจคุณไม่ได้นะครับคุณยังคงลุกขึ้นมาใหม่ได้นะครับ เนี่ยนี่เป็น1ถ้วย1ไม้เท้า1ถ้วย นะครับ คุณเสียใจจริงนะฮะยอมรับมันอาจจะมีเรื่องบางอย่างเนี่ยผิด10ดาบ มันมีในเรื่องของ ความผิดหวังเสียใจกับคนคนนี้มากกว่านะฮะ ว่าเอ๊ะทำไมเขาทำกับเราแบบนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วตัวคุณเองอ่ะก็เครียดมากอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะแต่บทสรุปแล้วมันเป็น10ถ้วยไง มันก็ยังคงที่จะทำอะไรคุณได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่มีผลกระทบกับคุณไหมมีแน่นอนนะครับ ผลลัพธ์ในการที่คุณได้รับกับ คุณไสยในครั้งนี้หรือการกระทำของเขาในครั้งนี้ มันมีผลกระทบกับคุณแน่นอนครับ แต่มีไม่มาก100ผมให้แค่ 10-15% เท่านั้นเอง นะฮะ <coughs> คุณได้รับผลกระทบเต็มๆจริงๆอ่ะคือ 10-15% นะครับไม่โดนแบบ 100% นะครับถ้า 100% นี่หูยตายเลยผมบอกให้แย่แน่นอนไปกันต่อครับ ครูบาอาจารย์คงจะกันไว้นะครับ ไปกันต่อครับ มาดูกันหน่อยว่า แล้วหลังจากนี้ บุคคลคนนี้เขาจะต้องรับกรรมอย่างไรบ้างนะครับใบที่หนึ่ง มาดูกัน เขาจะต้องรับกรรมอย่างไรบ้างนะฮะ3ดาบ ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแหละนะจ๊ะทุกวันนี้เขาก็ทุกข์ทรมานนะ ทุกวันนี้คนคนนี้เขาก็ทุกข์ทรมานนะเขาไม่ได้รู้สึกมีความสุขอะไรเลยนะครับเขาก็ทุกข์ทรมานนะครับ The Hermit เขาก็ต้องอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไปนะฮะ นี่5ดาบ ของสะท้อนกลับนะครับ เขาเคยเอาคุณไปพูดไม่ดียังไงอ่ะสิ่งเหล่านั้นมันสะท้อนกลับหาเขาหมดเลยความจริงถูกเปิดเผยนั่นแหละนะ ว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะครับ มันเหมือนว่าเขาไปเจอคนที่มีอำนาจกดขี่ข่มเหงซ้ำเติมเขาด้วยนะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตเขาแบบรวดเร็วทันใจเลยนะฮะ ไปกันต่อ ดูซิว่าคนคนนี้เป็นยังไงอีกนะ หลังจากที่เขาทำลายคุณไม่สำเร็จเขาต้องเผชิญกับสิ่งใดอีกนะครับ คนคนนี้จะต้องเผชิญกับสิ่งใดอีกเวรกรรมที่เขาต้องได้รับจากการกระทำกับคุณนะครับมา หนึ่งถ้วยช่วงนี้เขาช่วงนี้เขาตะเวนทำบุญนะครับ ช่วงนี้เขาตะเวนทำบุญทำทานมันก็ดีนะครับ เขาก็ต้องทำบุญบ้างนะครับไม่งั้นมันก็แย่นะ7ดาบ เขาเคยทำชั่วคุณยังไงอ่ะคนจะไปจริงใจกับเขาได้ไงอ่ะ เขาเคยทำกับใครยังไงเขาก็ต้องได้รับผลลัพธ์แบบนั้นแหละนะ มันกลายเป็นว่าปัจจุบันเนี้ยเขาไปรักใครชอบใครก็เจอคนมีเจ้าของนะนะครับ ไม่เจอคนจริงใจไม่เจอคนซื่อสัตย์เจอแต่คนเข้ามาทำลายเขานะครับต่อไปดูซิว่าปัจจุบันนี้คนคนนี้เป็นอย่างไรอีกนะครับ ปัญหาเรื่องการเงินก็มีนะครับ ลำบากชีวิตก็ลำบากนะครับคุณก็ไม่ได้รู้สึกดีใจหรือรู้สึก ประทับใจกับสิ่งที่เขาเจอหรอกนะแต่มันแค่รู้สึกว่าจะทำกันทำไมเท่านั้นเองนะฮะ คนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกันแต่สุดท้ายถ้าเกิดไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็เลิกกันต่อแล้วก็เลิกแล้วต่อกันไปไม่ต้องมานั่งทำอะไรใส่กันอย่างนั้นหรอกต่อไปแปดดาบนะครับ เวรกรรมนั่นแหละนะฮะ ตามนั้นอ่ะไปต่อ ให้ไพ่แนะนำหน่อยว่าช่วงนี้คุณควรจะทำอะไรนะครับ ให้ไพ่แนะนำหน่อย ควรทำไงกับคนคนนี้นะฮะ ให้จบไปเลยนะครับเดทขึ้น ให้จบไปอย่าไปยุ่งกับคนคนนี้อีกนะครับ เพราะว่าเหมือนท่านจะบอกว่ากระจกมันแตกไปแล้วอะเราจะไปประกอบกับมันทำไมล่ะ แก้วมันร้าวไปแล้วนะครับเราไม่สามารถไปประกอบมันได้แล้ว อะไรที่มันล้มไปแล้วก็ช่างมันนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีกนะครับ ให้คุณอดทนรอก่อนสถานการณ์เนี้ยมันบางคนอาจของอาจจะยังมีผลอยู่นะให้อดทนนิดนึงนะฮะ อดทนไปก่อนให้อดทนรอนิดนึง มันกำลังจะดีขึ้นแล้วทุกอย่างมันกำลังจะจบเหมือนไพ่กำลังจะบอกว่าทุกอย่างมันกำลังจะจบสิ้นให้เราหันหลังให้กับปัญหาตรงนี้ไปเลยนะฮะให้ไปโฟกัสเรื่องการเงินให้ถือเงินไว้ให้ดีนะฮะ ให้มาโฟกัสในเรื่องของการสร้างเงินนะฮะ สร้างเหรียญสร้างเงินทำเงิน แล้วช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าชีวิตคู่คุณกำลังจะดีด้วยนะกำลังจะมีเรื่องคนรักเข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะครับคุณไม่ต้องกลัวนะครับ ท่านกำลังจะจัดการให้คุณคุณกำลังเป็นอิสระภาพแล้วจากของสกปรกพวกนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครผ่านมาเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยใครสนใจดูดวงส่วนตัว inbox หาเคนได้เลยนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า